สวัสดีพี่น้องทุกท่านทุกคน ไปเบิ่งกับข้าวเฮาเช้านี้ พุ้นนะ มาเด้อ มาเด้อทุกท่านทุกคน ปลาทูทอด ข้าวเหนียวฮ้อนๆ พี่น้อง น้ำพริกแมงดาป่า สองกระติบพุ้นได้ข้าวก็ได้ พุ้นน่ะ น้ำพริกแมงดาก็เป็นตัวๆ เลยพี่น้อง พุ้นน่ะ เห็นหัวมันบ่น่ะ เห็นหัวแมงดาบ่ อย่าบัง อย่าบังแม่ เอามาทุกท่านทุกคน กินนำกันแซ่บๆ เออ พอมาแล้วน้ำลายไหล ข้อยก็อยากกินแล้ว พี่น้องเอ้ย น้ำลายก็ไหล ไปเบิ่งอีกจักบาดกันนะ แม่บ้านเพิ่นเฮ็ดไว้ เพิ่นก็สิกินนำคือกันนั่นล่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ มือเพิ่นซาวไวๆ อยู่พุ้น เพิ่นซาวเฮ็ดหยังวะ เพิ่นซาวเฮ็ดผัก เอาๆ พี่น้องมา แซ่บๆ นำกัน ข้าวเหนียวฮ้อนๆ อายทวนๆ อยู่ เอานะ ข้าวเหนียวก็ได้ ฮ้อนเลย แต่ก็มาเบิ่งก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมแหน่เด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามให้นำแหน่ เพื่อเป็นกำลังแรงใจ ให้เฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้อง เอาละ ไปช่วยกินข้าวบัดนี้ มา ไปละครับ ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ